I was losing my mind, told them I'm fine, wish I was sober. We were just twenty-one, nothing was wrong with our future. But when I'm alone, feel like a stone, nothing can hurt me. I live in a dream, I want to be seen before this thing ate me. They don't know nothing. No, they don't know nothing. What it's like to be seen through magazines, never feeling real. I'm a camera girl in a camera world. I'm a camera girl. I'm a camera girl in the camera world. I'm a camera girl.
จันตราคีรีชาเล่เชียงใหม่นะคะ อยู่ที่หางดงค่ะ จันตราคีรีแปลว่าทรัพย์งามบนขุนเขานะคะ ที่นี่สวยงามจริงๆตามความหมายเลยค่ะ ต้องบอกนะคะว่าบรรยากาศ ถ้าเรามองแบบออกจากระเบียงไปนะคะ โอ้โห จะเห็นเขาซ้อนกันสวยมากๆเลย มาถึงจุดแรกนี่ ว่าหมุนน่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าเล่นได้หรือเปล่า ได้มา น่าจะได้เนอะ ลองหมุนดูนะ มันหมุนได้อะ ทำไมเขามีของเล่นด้วย น่ารักค่ะ โรงแรมที่นี่นะคะ ตั้งอยู่บนเขา ซึ่งอยู่ที่หางดง ใกล้จากเมืองแค่ประมาณแบบครึ่งชั่วโมงเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้โอ้โห เราได้รู้สึกสัมผัสของความเย็นของอากาศค่ะ และที่สำคัญนะคะ ห้องพักมีทั้งหมด สิบเก้า ห้องค่ะ มีที่เป็นห้องนะคะ สิบสี่ ห้อง แล้วก็มีบ้านอีก ห้า หลังค่ะ บอกเลยค่ะว่าแต่ละหลังก็จะมีสไตล์มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป หรือถ้าเกิดว่าใครชอบที่จะทานอาหารไทยที่นี่ก็มีห้องอาหารไทยที่อร่อยมากๆด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอีกกว่าค่ะ ก็คือ Chef's Table นะคะ โดยเจ้าของของที่นี่ค่ะ คือพี่เกรียงนะคะ แต่ว่าต้องจองล่วงหน้านะคะ ได้ข่าวว่าเด็ดมากๆเลยค่ะ แต่มาคราวนี้เสียดายที่ไม่ได้มีโอกาสได้ทานนะคะ เอาไว้ครั้งหน้าค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆ เพราะว่ามุมถ่ายรูปสวยค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ไปไหม ไป
I've been thinking you don't really know a thing about you and I. I see you hiding, but just to conceal it with a smile, smile. Uh. So are you looking Once, what up? You're always on the run, what up? I mean, don't get me wrong, but what up? Or was I not the one you dreamt of? No, no, no. 'Cause the life you live will never be enough. Why don't you stop for a minute?
ชัน
Just relax yourself.
น้องหมาพา พาทัวร์นะคะ ก็พาเรามาถึงตรงนี้นะคะ ข้างบนน่าจะเป็นจุดชมวิวที่สวยเหมือนกัน ขึ้นไปกัน ขึ้นได้ใช่ปะ
But I called your ace your kingdom, and it's all a bluff.
อ่ะนี่ไง มาเลย ไป
It's all a bluff. It's all a bluff. It's sad you never thought I was good enough. But I called your ace your kingdom, and it's all a bluff. I've been thinking, 'cause I don't wanna waste my precious time. Always looking for the next best thing. Do it on your own this time around, round.
I've been thinking about you day and night. Ever since I saw you with your deep blue eyes.
เช้านี้นะคะนุ่นรู้สึกเต็มอิ่มกับธรรมชาติของเชียงใหม่ค่ะ เป็นธรรมชาติที่แต่ละที่ที่ไปเนี่ยก็ไม่เหมือนกันเลยนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองมา มามองมองตัวเอง แล้วลองถามตัวเองว่าเราชอบแบบไหนเราอยากพักผ่อนแบบไหน เพราะทุกที่เนี่ยมันมันเป็นยาจากธรรมชาติที่มันช่วยให้เราเนี่ยแบบเติมเต็มได้จริงๆนะคะทำให้เรามีรอยยิ้มมีความสุขสำหรับนุ่นเองค่ะ ก็เหมือนเราก็ได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆต่างถิ่นนะคะ ที่อยู่ในประเทศไทยเรานี่แหละทุกๆคนน่ารักมากๆเลยนะคะ เราก็จะได้แบบเหมือนมีความรู้อะไรใหม่ๆด้วย ได้มาเห็นการตกแต่งใหม่ๆของโรงแรม คือทุกที่คือมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองหมดเลยอะค่ะ ถ้านุ่นมีโอกาสจริงๆนุ่นก็อยากจะไปให้ทั่วทุกที่เลย จังหวัดเชียงใหม่เองนะคะ เป็นจังหวัดที่อยู่เป็นเดือนเนี่ยนุ่นว่าก็เที่ยวไม่หมดค่ะ มีที่เที่ยวให้เลือกมากมายนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะ ที่มีตัวเลือกเยอะมากๆค่ะ หลอบขูบลุ่นคินลำทุมมะละลาดชูดลำบุมหลัดบุตรนะคะ แปลว่าขอบคุณธรรมชาติบำบัดนะคะ สำหรับทริปนี้นะคะนุ่นขอขอบคุณ Air Asia นะคะ ที่พานุ่นและทีมทุกๆคนมาที่เชียงใหม่ค่ะ ไปเชียงใหม่ไปกับ Air Asia ขอบคุณนะคะวิลลาดหนึ่งสองสาม ขอบคุณกระท่อมกลางนา และขอบคุณจันตราคีรีชาเล่เชียงใหม่ค่ะ ไว้มีโอกาสจะมาอีกนะคะ มาได้ไม่เบื่อเลยค่ะ แล้วก็เป็นไปได้ก็อยากจะไปเที่ยวให้ทั่วเมืองไทยค่ะ วันนี้ก็ขออิ่มเอมกับธรรมชาติอีกนิดนึงนะคะ แล้วค่อยกลับกรุงเทพไปลุยงานกันต่อค่ะ นี่ลินคอนดูกล้องสิ นี่เจ้าถิ่นนะคะลินคอนค่ะนี่พี่เกียงค่ะพี่เกียง
อ๋อครับ
พี่เกียง
สวัสดีครับ
อยู่กับพี่เกียงนานยังคะ
สามปีกว่าแล้วครับ
สามปีกว่า
เป็นมัสคอตโรงแรม
เนาะ พี่เกียงนะคะเป็นเจ้าของอันนี้เจ้าของตัวจริงค่ะแล้วก็ใจดีมากๆนะคะ
อ๋อครับ คนสวนนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีครับ
You, you, you. And I wanna be alone with you. Alone, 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 alone with you, my love. So I can show you what I'm gonna do. Alone, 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 alone with you, my love. Oh, alone.